สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรกรุงลอนดอนในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพระนามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนและความพัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของสหราชอาณาจักร หม่อมฉันขอให้ฝ่าพระบาทมั่นใจว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะดำเนินก้าวหน้าต่อไป ซึ่งความสัมพันธ์อันดีต่อกันนี้จะเป็นพื้นฐานของความร่วมมือที่เจริญงอกงามสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับกองทัพอากาศจัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในกองทัพอากาศเพื่อรองรับการดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่อาคารฝึกและทดสอบสมรรถภาพกองทัพอากาศสองสนามกีฬาจันทรุเบกษากองทัพอากาศดอนเมืองกรุงเทพมหานครสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สนับสนุนความร่วมมือกับกองทัพการจัดตั้งโรงพยาบาลตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภครองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมด้วยพลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศและคณะเข้าร่วมในพิธีเปิด ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยและมีพระดำริที่จะช่วยเหลือแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้ ก้า โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้การสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์และสิ่งของจำเป็นที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้แก่ เตียงสนามกระดาษ พร้อมชุดเครื่องนอน พัดลมตั้งโต๊ะ ปลอดวัดไข้ดิจิทัล เครื่องวัดความดันโลหิตแบบรัดที่ข้อมือ เครื่องวัดออกซิเจนแบบสวมปลายนิ้วขนาดเล็ก เพื่อให้โรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศ พร้อมเปิดใช้งานได้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ กองทัพอากาศโดยโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมือง โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและความเหมาะสมสูงสุด เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีอาการและสามารถดูแลตัวเองได้ ซึ่งสามารถรองรับผู้ติดเชื้อทั้งประชาชนและกำลังพลของกองทัพอากาศได้จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง มีการแบ่งโซนการเฝ้าระวังของผู้ป่วยชายที่ชั้นล่างจำนวน เจ็ดสิบ เตียง และโซนการเฝ้าระวังของผู้ป่วยหญิงที่ชั้นบนจำนวน ห้าสิบ เตียง อีกทั้งยังมีเตียงสำรองจำนวน สามสิบ เตียง รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การรักษาความปลอดภัยภายในอาคารด้วยการติดตั้ง ซี ซี ที วี รอบอาคาร ยี่สิบสอง จุด และเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารอากาศ ดูแลรักษาความปลอดภัยภายนอกอาคาร นอกจากนี้ได้นำน้องถาดหลุมหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของโรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช มาใช้ในการลำเลียงอาหาร ยา เสื้อผ้า ให้แก่ผู้ติดเชื้อ เพื่อลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ด้วย จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับ กลับไปติดตามที่คุณจิราชาตาและคุณพิมพิมล ผมจิรนัยมีชัย สวัสดีครับ